สวัสดีครับพี่น้องช่องนครวงศาเสกครับมาแล้วมาแล้ว มื้อนี้เป็นมื้อนัดร่วมตู่ของทีมงานศิลปินภูไทนะครับก่อนสิไปซ้อมหมอลองหมอลำนะครับก็เลยสิพากันเฮ็ดกับข้าวกินซะก่อนนะครับจังขึ้นไปซ้อมนะครับทีมนี้เป็นทีมตลกครับพี่น้องฝากช่องนี้เด้อพี่น้องเด้อนะครับฝากช่องเนี่ยฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe ให้นำแน่ขอบพระคุณหลายๆครับ
ที่รู้แน่มีสิทธิ์แค่ได้เพียงคิดถึง ถ้าจะหึงก็หึงแต่เพียงลมลมเขาคุยน้องเห็นแล้วกลางคืนนอนสูมตาเอ๋ยสุดจะคม เพราะความตมหลับไม่ลงสักที เดินเวียนวนคนจนนั้นสิทธิ์ไม่มี
นะครับมื้อนี้บ้านศิลปินภูไทนัดหมอรองหมอลำเข้ามาในสำนักงาน ก่อนสิไปซ้อมหมอลำเพิ่นนัดจักทุ่มก็
ครับแรง
2 ทุ่ม 2 ทุ่ม
2 ทุ่ม
แรง2 ทุ่ม
อันนี้คือทีมตลกครับพี่น้องพ่อยี่เสิร์ช รายงานตัว
สวัสดีครับพี่น้องครับ
อันนี้เอาที่หลอด
ครับสวัสดีครับ
อ้ายพ่อยี่หลอด กับผมผู้ถืออยู่นี่ก็ไม่ใช่ขอด
ครับ
ครับมื้อนี้โซชีตากันว่าสิเฮ็ดแนวอยู่แนวกิน
หิวขอแล้ว
หิวข้าวแล้ว
เดินทางไกลหิวขอ
เฮ็ดแนวกินก่อนยังสิซ้อม
เป็นหยังเนี่ยไปหาหยัง
เจ้าเฮ็ดอีหยังสู่หมู่กินนี่
ไปตำบักหุ่ง
หน่อไม้เด้หน่อไม้เด้
เพิ่มน้องใหม่
เสื่อมหน่อไม้
เป็นเอเสริมทำไม
เสื่อมหน่อไม้เป็นไงเสื่อมหน่อไม้
คือตาคนตาเสื่อมเนี่ย
อ๋อเขาจะซับหมดแต่เฉพาะนอที่มันมีตา
ต้นหวานดังไฟไปกว่ามาดีกว่าจำไปซ้ำน้องใหม่
ดังยัง
โอ้คนดังเนาะ
นั่นกับไฟอยู่ในนั่นเคียงปลาทูนั่น
ดังไฟไปจำไปซ้ำหน่อยมาเนี่ย ถ้ามีอะไรเขาหักกันมาแล้วบอกครับ
เอากับหม้อกระทะไฟฟ้าก็มีอยู่มีเจ้าสิไปดังให้ยัง
มันติดวะ
ติด <laughs> ข่อยบ่มั่นใจเด้
ดูเบิ่งสภาพมันนี่
หัวกะมา
นี่คือขี้ย่างพี่น้อง
ดังไฟก่อน
ขี้ย่างต้นยางพารา อุ้ยมองนั่งตะทรมานเลย
เมนูมื้อนี้คือ
ปลาหมง
ตำมะฮุ่ง
ปลากระป๋องปลาเค็ม
ปลาเค็มปลาทูเค็ม
ปลาทูเข้มเข้มเข้มปลาแดกปลาทู
เข้มนี่ ปลาทูหอมกับปลาทูเค็มเนี่ยเดียวกันบ่เนาะ
บ่เดี๋ยวปลาทูหอมมันคือปลาทูหนึ่ง
บ่
แต่มันเข้มเข้มแซ่บ
ข่อยไปซื้อข่อยว่าสิถามแม่ค้าว่าจังซี่ล่ะข่อยบ่กล้าถามแม่
ถามโลดแล้วน้องเขาดิกัดดิ
โอ้ยง่ายจนมาเรียดากบ่ถึงว่าสิว่าโอ้ยมึงจะมึงบ่ฮู้จักเนาะว่าสิว่า
เขาบ่ว่าดอก
ถามโลดปลาทูหอมถามเขาโลด
ว่าอันจับปลาทูเค็มได้สองตัวนะถามว่าแม่ค้า อันว่าสิว่าอันปลาทูเค็มกับปลาทูหอมเนี่ยมันอันเดียวกันบ่ว่าสิบ่กล้าถามแม่
ถามโลดแล้วเนาะบ่ฮู้เนาะ
ห้อยจักแล้วว่าสิว่าสัว
ผู้ไม่รู้ย่อมไม่ผิด
เอานี่เอา ไม่อ้อยนี่
อ้อยวะ ไผอ้อยสาวได้บ่ อ้อยได้แต่ไฟวะ
ไปตาไฟเอาตาไฟ ตาไฟ เอาน้ำกินล่างใช่ไหมยัง เอาน้ำกินล่าง เอาตัวเดียวไปยังพอ มัน
เฮ็ดหยัง
กินมาเบิด
อันนี้
อันนี้ปลาทู
ปลาทูขี้ที
เป็นแนวไหนปลาทูขี้ที
ปลาทูเข้ม
โอ้มันเข้มเนาะ โอ้ยเนาะ
ปลาทูขี้ที
ซ่อมไว้ซ่อมไว้
ปลาทูขี้ทีปลาทูเค็ม
ครับวิธีการล้างปลาพี่น้อง มาพ้อกันมาพ้อหน้าพ้อตากันมื้อนี้มื้อแรก
ว่าจะไปซื้อซีนก็หมด
เลยบ่ได้กินซ้ำ
บ่ได้กินซ้ำ
ก็ได้ปลาทูเค็มมา2 ตัว ก็สิไปเอาหน่อไม้ซับหน่อไม้
สันตัว
สรุปมันคือเมนูอะไรนี่
เชิดมันคือเมนูอะไร
ว่าแต่เรากินนี่เมนูยัง
ตามกินตามมีตามอยากสิ
ปลากระป๋องนี่เอาไว้ก่อนบ่นี่ อันหกแม่ครัวนี่
ไว้ก็ได้
แต่ก็มี3เลยซื้อมา2ป๋องเลยเป็น6
ผมมีต้องมา
หกแม่ครัวนะ
มันอย่างนี้น้ำเขาเนาะ
<laughs> นี่ผู้หลานพ่อยี่เสยก็ยังได้แล้วก็ยังเจ้าก็ยังคอยดีก็มีได้ไหมเนาะ ผู้หลานได้ไหมเนาะ
เราเป็นคนดัง
ครับ
อันนี้พิธีการล่างปลาทู
พ่อยี่หลอดกำลังล้างปลาทู
อย่าว่าพ่อใหญ่อย่าว่าพ่อใหญ่
อ้ายพ่อยี่หลอด
เอา
อ้าวที่หลอดกำลังล้างปลาทู ส่วนพ่อยี่เสิร์ช
อย่ารอไปเที่ยวกันเด้อ
เราก็ ดังไฟต้มหน่อไม้เห็นบ่
เพิ่ม
เสริมก็ต้มมันเดียวกันบ่นี่
บ่เพิ่มก็
ตีเสริมต่างหากกัน
เสื่อมแล้วจะว่าตาขึ้นตาเสื่อมสิแล้วอ่ะ
เสริม
ไอ้นั่นนี่เราขวบไปนี่นะ
ครอบครัวครับ
ไปดังไฟไปแล้ว
ไปติดแล้วบ่นี่
กลับมาจังมาข้างหมอ เดินทางกันเถอะ ก็ต้องเอาเสียมหรอก
พี่จะไหน
ทางเอาเลย
จะไปร้านเหล้าหรอบ่
เอาไปถือไปแน่ได้ไหมกันไว้ เอานี่เสียมเนี่ยเอา ปลาแบกว่ามันขึ้นเนี่ย ไปน้ำกันบ่ เอาไป
ไปจะข้ามกัน
ยังอีก
โอ้ยังเป็นห่วงบกม่วงอยู่โอ้ย
โอ้
นายคนเด้ กินข้าวแล้วไปซ่อม
มันเป็นอุ้ยหนามันสมแถวเอาคือเฮ็ดหนาสมเนี่ยอันเอกลักษณ์ของพญาเชิญเนี่ยจังไดก็คือบัดย่างแหม
ปาดบ่ฮุงพญวีนบ่นี่
บอกคงพญาวีอันนี้บอกคงพญาวีบอกคงพญาวี
ต้นเตี้ยๆมาดกตายมันเถอะ
อัน อุ้ยไปเบิ่งต้นนาไปเบิ่งต้นนา มาเบิ่งต้นนา
โอ้บ่ได้มา ตั้งแต่พักโควิดนี่หลายเดือนเนาะ ก็บ่ได้มาเที่ยนะ
เอามาเบิ่งต้นนี้บัดที่นี่
ปา
เบิ่งต้นนี้บัดที่นี่
ดโธ่ สนิทบ่ต้องปีนเลยตัวนี้
บ่ต้องปีน
บ่คงตอนนี้
ฮะ
ไม่ใช่สายพันธุ์
สายพันธุ์เตี้ย
สายพันธุ์บ่
สายพันธุ์
เอาในมันเอาในมัน
เอาไปยังไงมันเอาเงินตัวไปกิน
ให้ไปปลูก
นี่ไปปลูกได้ไปกล้าเลย ไว้ข้างโอ่งนี่
เอาเอกลักษณ์พญาเชิญเราสิย่างยังไงก่อนเหรอเฮ้ออ๋อจังซี่
นี่เลย ขาลอยนี่
ใกล้เป็นนี่ลีแล้วล่ะ
ป่วยแล้วเด้
หาเคียงเอา
ยินข่าวว่าป่วยแล้ว
ผู้ป่วยกับปวดขาดอกเดี๋ยวนี้ ผู้ไปน้ำมูกบ่ฮอดดอกปวดขา
โอ้ยว่า <laughs> ว่าดีเนาะเอา
เอาได้เสียม
ไปก็อยู่หันละ ครับตอนนี้ กำลังสิไปเอาหน่อไม้ ซุ้มนี่บ่ได้อยู่นี่นะสำนักงานเลยครับซุ้มนี่
ไอ้ปรุงหักไปว่างว่านหมกวนแล้วบ่
หักไปเลยหักไปให้
หักไปต้มมากินคน
กล้วยไงบ่
สักทีย่างบ่ยัง ไปหาเบื้องแล้วพี่น้อง ถ้าอยากหากินแหละออกจากบ้าน บ่ได้เฮ็ดให้เมียกินก็เฮ็ดให้ มึงไม่กินคือเก่า
ดีแล้วดีแล้วได้บุญตัว
มันแม่นบ่
แมนแมน
เอา
เสียขอรถนะ
ใช้กันเนาะ
นี่ยังล่ะ
นี่ นี่
ซุ้มนี้ว่าได้อยู่สำนักงานซุ้มนี้อยู่
นี่
ส่วนต่างหากใช้หน่อไม้
นี่
โอ
นี่โอ้ยังอยู่
้ โอ้เราพ่ท่านเอาไปเบิดเด้อ
ขอซะเด้อ
นี่เสียมนี่
มันสิเลิกโคตร
ฮะ
สิเลิกโคตร เนี่ยมันบ่แตกอีกเขาจะว่า
แม่นบ่
นั่นบ่แข็งเกเรคือเขา
ถือมายังสันเสียมถือมันหนักติ
เขาบอกว่าถือมาได้ล่ะ
โอ้ยเนาะ
แต่คน
ก็มี พญเสิร์ช
ได้เสิร์ชจริงๆ
ไอ้เสิร์ช ไอ้ขอดไอ้หลอดไอ้กุง ซี่ตัว
ซี่โต
<laughs> ไป
นี่เขาโลดนี่บ้านคันหก
โอ้ยกับปล่อยมันไงเนี่ย
ต้มเพิ่ม เพิ่ม
ต้มเสริมพี่น้องเฮ็ดแนวกินแรง สิได้ไปซ้อมหมอลำ2 ทุ่ม
2 ทุ่ม
ห่วยกับพ่อยี่วี่ก็จังประกาศลงกลุ่มแล้วเด้บ่เห็นติ
เดี๋ยวสักกระบ้านนอนน่ะมึงเอาอีกก่อนนี่บ่ น้ำเหลือ
ฮะ
ที่หลายโพด พอดีพอดี
เลิกกันเกือบปี
นี่
คิดว่าเบอร์พี่รู้จักนี่
น้อยก็ต้องหักไปเลยเนาะ
โอ้นี่ดีๆอันขอค่าเสากูโรอยู่นี่นี่
ตาบ่ดีดิ
นี่ ไม่เอาไรปานนั้นบ่
ว่ามันกินบ่ดี
กินบ่เดียวเลย
มันย่างหวาน
เอามันเอาอีกเอา กินบ่ปานใดได้หน่อไม้ว่าสันทัดปานใดปานใดดิ
ไปสั่น
เอาเยอะมันได้เห็นแล้วนี่หักเอารถนี่ พอแล้วบ่เดี๋ยวนี้
พอแล้วกินบ่หมด
เอาอีกซะนอนนั่นนี่หักซะ
ต้มมันเนี่ย
ต้มหวาน
ขอซะเด้อ
ไป ขอจงไว้พอยี่พี่เนี่ย
โอ้มันกินด้วยเหรอนี่กินแล้วเราใหม่ให้ปวดขา
ปลูกเองเจ้าของผู้ปลูกบ่ได้กินจักเที่ยแต่ลูกน้องมาเอา นาย
คือเนาะหากินเองบ่ให้ลำบาก
หากินเอง เฮ็ดเองกินเอง
เพื่อเห็นนอนหนึ่งใช่ก่อน
นะ พอแล้ว
มันขึ้นมามันก็ตัดถิ่มไง มันก็ตัดถิ่มซ้ำมันเป็นแหนงไง เอาต้องเอาออก
โอ้ยเนาะ
ฮะ
ไปแล้วลัดแล้วสัตว์
เราลักไปหุ้งไว้นะฮะ
เอาบกหุ่งอยู่บ่
เอาเลย
ครับเมนูมื้อนี้ ปิ้งปลาทูเค็ม ต้มหน่อไม้ปอก เท่านี้ก็พอ พอแล้วพอแล้วพอแล้วโอ้
มันจะค่อยตัดสิน
ตัดถิ่มก็สร้างไปยัง
ทางเชื่อมเลย รอบดึกเลย
<laughs> เออแม่นอยู่เฮาซ้อมหมอลำมาแล้วเนาะ
เอากลับมา กำลังตี 3กินสิ้น
สิ้นตี 3บ่
พูดแล้วตี 5พูดแล้ว
บ้า ซ้อมจักเลียงเดี๋ยวนี้คือสิเอากระดอเทคือว่าบ่มีก่อนเตย
อีเลียง ไม่เตะก็ว่ากัน
ครับตอนนี้ก็เข้าสู่วาระการเฮ็ดกับข้าวกับน้ำสู่อยู่สู่กินนะครับ หลังจากที่เอียงอิงเฮ็ดเช้า
ลักของหุ้งนะ
โอ้ยเพิ่นของเพิ่นเพิ่นแพงซะดิ เงินเพิ่นบ่นับหน่วยหรอกเอาโทษเอา แนวก็แล้วไป โอ้เสียมก็เลยบ่ได้ใส่เลยเสียมก็ได้
เจ้าผู้ใด
ครับบัดนี้เตรียมอุปกรณ์นะครับสำหรับในการ
นี่คือหมอหลังจากที่เมื่อบ้านไปโดนเติบผู้ใส่งานพี่น้อง
ใส่
ยักษ์ใหญ่ขึ้นเต็มเลย
น้ำนี่เปิดเอาใหม่นะ
เอาเพิ่มมีล้างก็เกิน
กระทะไฟฟ้าคือว่าร่องเบิ้ง
เปลี่ยนไฟ
โอ้ย
แล้วก็ตามหามัน
บ่ได้ พบพ่อกันนพี่น้องคือนอดคือเถิงนะครับบ่ได้ลงคลิปดนนะครับเนื่องจาก ติดภารกิจโควิด ก็บ่ได้อยู่นำกันก็เลยบ่ได้ถ่ายนะครับคันสิเอาแนวอื่นมาลง เขาบ่เบิ่ง <laughs> เขาบ่เบิ่ง
เอาไป
นะครับ
ท้ายเนี่ยไปจะเบิ่งตัวเนาะ
<laughs> ก็เลย คันลงหมอลำเขาเบิ่งอยู่พะวะเขาว่า อ้าวกำลังให้พ่อครัวเฮ็ดแนวกินอยู่ เอาเสิร์ชรายงานตัวคือเอา นะครับช่วงนัดกันเขามาซ้อมนะครับเป็นตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ5 โมงสิเข้า6
น้ำไหมวะ
โมง
น้ำไหมวะ
น้ำไม่ก็อยู่ก๊อกพู้นแหล้ว
อันนี้ว่าได้ถือ
กับบ่ได้
ต้มซื้อที่เพียงต้มหาซื้อเลย
ก็เอาลองเบิ่งบ่ได้ว่ากัน แต่พอนี่หลอดยังล้างปลาทูหรอไหม
พูดแล้วก็ล้างข้างนอกตัวเนาะแล้วไงเลย นะ
บ่พริกบ่พริก
มันก็เป็นต่างๆ
ต้มเสริมหน่อไม้ โอ้ยไฟก็ได้ผู้ดังไฟเนาะ
มันยุบเลย เอาไป
เตาก็มีใส่อยู่เตาก็ได้
โอ้ยไฟอยู่ลึก
ไฟมันอยู่ลึก
มันบ่ถึงหอด
ควันดิควันดิ
บ่ควรเดี๋ยวไปสิดังไฟ
ครับขอเวลาดังไฟพี่น้อง นะครับ เฮ็ดในอยู่ในกินสู้กันกินกินข้าวกินน้ำแล้วก็สีผ้ากันไปซ้อมหมอลำเพราะว่าเพิ่นนัด2 ทุ่ม เจ้านครวงศาเสกครับพี่น้องครับผู้ได้เบิ่งแล้วฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe ให้นำในเด้อครับเด้อ
กดกระดิ่งนะมันด้วย
มีกระดิ่งพร้อมบ่ กดกระดิ่งกิ้งลิงกิ้งลิงให้นำแน่ ประเดิมแหกแหกมัน บ่ได้พ่อกันดน เออข้างได้บ่เรา มันสิติดบ่เราเพราะไง เอากุ้งมาแล้ว โอ้เอากุ้งกับถ่ายกินข้าวน้ำเนาะเอากุ้งก็ได้
ขึ้นลวดขึ้นเหล็กเดี๋ยวมันเตะเลยนี่
เฮ้ย
นี่เขาออกแน่
ปะโก้ปะแกงได้ยังไงเนาะ
แกงแล้ว
ยังได้ยังมาหัวหัน
เนาะ นึก
หับเราเนี่ยรถ15เราลม
มันตั้งไปจะเสียวครับพี่
บ่ลอยเจ้าเสียขอรถหน้า
พูดเก้าอี้อยู่
เฮ้ย
ต้นบักมี่เนาะ
เออเดี๋ยว
ปีนบักมี่
ก่อนสิย่างลงไปเอาดอกบ่มีลม <laughs> เจ้าเสียข่อย
บ่น้ำมันไหล
บ่หลายบ่หลายเจ้าเทลงรถหลายแค่มันรถหนองยังปีถูมองนี่พอดีนี่
ปักโป้
เออเทลงเลย โอ้มีความเจ้าไวดีเนาะ โอ้จะมันยันคือว่าเอียงกันเลยอย่าตัดเสียโอ้โห เสียดายน้ำ
น่าน้ำแข็งกว่า
มาเก็บไปกินมื้ออื่นบ่ได้ดิ
น่า
ฟ้ามึงไว้
เดินทางมาหอดได้แล้ว
ครับตอนนี้พ่อใหญ่เสิร์ชกำลังต้มหน่อไม้ครับพี่น้อง
ซื้อเนี่ยมาจากร้อยนะ
โอ้ยมาควนแต่เนาะ
อยู่คอกหมูอยู่คอกหมู นี่หลอดนี่เชิดอยู่นี่ แล้วก็
ลุกว่าบัด
ฮะ
ลุกว่า
ลุกลุกลุก
เบิ่งเลยเบิ่งเลยนี่เพียงนี่เพียง หรือเอาจะเอาเครื่องโลกก็ได้เครื่องโลกก็ได้ว่ามาเอาน้ำพ่ออีก มาเอาพ่อก็ได้
ต้มหน่อไม้อยู่เพิ่นฮะ
ผมไม่เอาแล้ว
ล้างหน่อไม้ก็ใส่น้ำแข็ง
เทออกก็ชื่อแล้วไม่มองเท
หน่อไม้ก็ต้มแล้ว บัดนี้เสียดนี่หยังบัดนี้
ปิ้งปลาเค็ม
ปิ้งปลาคิวเค็มปลาทูเค็มนี่กินได้ดนได้เนาะ กลับมาเรื่องๆก็พอได้จำอีกอยู่เด้
บ่ถึงก่อน
เฮ้ย มันคนถิ่มของปานนั้น
เอ้า อิหยังบอก
สันไล่เด้สันไล่เด้นั่น นี่เป็นสงสัยเด้ ข่อยเอามาวางร่วมกันซื่อๆครับเมนูปลาทูเค็มเอาข้าวเหนียวจ้ำเป๊ะๆเออตอนนี้พ่อใหญ่เสิร์ชกำลังเรียบเรียงใบตองใบตองล่างโอ้บ่เป็นใบตองใบข่าล่างบ่เลย
โอ้หาตะลัง
โอ้ย
เอาไปแล้ว
เราต้องสาดนะพ่อนะ คือห่อหลายสั่นเด้
เด็กใหม่
คือบ่ลองกระทะเบิ่งแหน่
อย่างไม่ช็อตป่ะ
เฮ้ย มันย่านคือแต่เนาะ มันก็สิได้ใส่อยู่หรอกเพราะนี่กุ้งกับต้มมาม่าทวนๆอยู่นี่
ใจเย็น
นี่กระทะนี่เร็ว
บ่เห็นมัน
โอ้ยเจ็บ
เอา ไฟคือว่าตั้งใจทำงานมาเนี่ย
มันเป็นยังไง
ไฟอู้
โอ้ยไฟอู้อีกแล้ว
ไม่บุไม่ม่วง อย่างนี้แหละบ่ไม่
โอ้ยดังไฟก็จะบ่สร้างผู้ดังอะไร
บ่สร้างก็ได้ไม่ม่วง ตามมีตามเกิด
ไม่ม่วงเนี่ยไม่ ต้นม่วงนะ
ว่าไม่ยุ่งไม่ดูไม่บุก
หมอบ่ทันปรุงบ่ได้สิปิ้งจังได๋บัดปลา
ไฟอ่อนๆนี่แหละ
คกกับก้นหัวพระคก
ฮัลโหล เป็นดาวทักคน
คักอยู่
เอาวันนี้ละ
โอ้ยโอ้ยจะมันเฮ็ดอะไรดอกเว้ย น้องใหม่กับต้มไฟฟ้านี่ได้กินแล้ว
นี่ละ
นี่
ว่าจังไง อีกจังไง ก็เกินทุ่ม
เฮ็ดกินดึก เลิกกันเกือบปี คิดว่าเบอร์พี่หลุดจากหน้าจอ เดึกป่านนี้เนาะ ยังบ่ทันหลับหมอลา หรือนอนทับเครื่อง หรือมีเรื่องเหตุด่วนเหตุลาย อีพจนะ โทษผิดหรือว่าคิดฮอด จะได้กินง่ายบ่นี่
นั่น
ตัวใหญ่บ่มีก้นนะครับ
ต้มโดนไปได้แล้วเนาะไม่นี่
ต้มจนลืมหมดแล้ว
ต้มจนลืม
เรื่องกินแรงเนาะ
ไม่สิ
เอาเยอะพินปลากระป๋องก่อน
มากินเดี๋ยวนี้บ่บ้าปลาทูเข้มกับปิ้งแล้วไหม บอกให้ใส่กระทะไฟฟ้าบ่เสีย
คือเก่าใส่เวลาคือเก่า
มันฮ้อนไว้ทะเล
นี่แห้งไว้
ฮะ
อย่าฟ้าเปิดอย่าฟ้าเปิด
เปิดเบิ่งซื้อ ยาม
มันสุกม้วยซ้อมมือ
บ้วนอ่ะโอ้ยอย่างงาม
บ่แม่นอย่าฟ้าเปิดปลาทูอย่าฟ้าเปิดมวย
งามแล้ว
ไปจำไปหิวข้าวล่ะ
หิวตลอดแล้ว
หิวตะลุนก็ไปกินน่ะ เนี่ยก็เอาไว้รอดหลัง
โอ้กูได้กินบ่เนาะเนื้อนี่เนาะ
บ่ได้กินแล้วเจ้าไปหาหมอก่อน
ตามมาบ่เด่น ถามมึงนะ
ถ้ามีบ่โอ้ย
มันจะบ่ให้ข่อยติ
ให้เนี่ย
มาถามเมียข่อยก่อนบัง
ถามว่างเลย
เขากินได้ยังกินได้
เอาใส่จานพ่อยี่กุ้งกับหิวข้าวแล้วเราเฮ็ดงานเมื่อย
ทำเจียวกัน
ครับตอนนี้กะพ่อยี่เสิร์ชกะ เฮ็ดให้กินเรียบร้อยโอ้ยังบ่เรียบร้อย แก้ว ปลาทูเค็ม ต้มหน่อไม้ แม่นบ่เมนูเฮามื้อนี้
Yes.
Yes so ว่ากินนี้ได้ไปซ้อมหมอลำนะครับเมนูก็สิเป็นเรียบร้อยแล้วพี่น้องนะครับฝากในเด้อผู้ใดได้เบิ่งคลิปนี้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ ฝาก
กดกระดิ่ง
กดกระดิ่งกิ้งๆ กด Subscribe ให้นำแน่เอาแตง
เดี๋ยว
พ่อครัวประจำบ้าน ว่าสิได้กินพ่อใหญ่หลอดหัวเสียน้ำเนี่ยบ่ได้กินเนี่ย เอาบ่กินข้าวซะก่อนบ่ยังไป นี่
ปลากระป๋องมีเลยเหรอ
ปลากระป๋องก็มีอยู่ โอ้ยบ่เอาอีกแล้ว
นะ
เอาอีกเอาอีก
กินดีกว่า
โอ้ยพ่อใหญ่หลอดเลยบ่กินข้าวซ้ำ
โอ้
โอ้แล้วล่ะ โอ้ย ไปกินข้าว
ตาบาย
มากินโอ้ยไปละ
มาปั่นก้อนให้ปลากระป๋อง
เอาออกมากลับไป
แล้วก็สร้างคนแล้วเนาะ
ครับเมนูอาหารครับพี่น้องมากินข้าวน้ำกันเด้อต้มหน่อไม้ ต้มหน่อไม้ ปิ้งปลาทูเค็มจ้ำกินกับ ข้าวเหนียวแซ่บๆอันนี้ก็แจ่ว แล้วก็ เอียงก่อป้องเขา ครับนี่ ไม่กินพี่น้องไม่กิน เอากินง่ายๆซะก่อนอันเรื่องยากๆก็จะเฝ้ากิน
อ่ะ
เอานั่งบัดนี้พ่อยี่กุ้งมานั่งกินข้าว
มาจ้า เปิดปลาป้อง
บอกเอาไว้เพราะเนี่ยซ้ำนี่ละ ซ้ำนี่ก็โอเคแล้วเสียเอามันห้ามารอบเดือกอีก
พอลงมาพี่ห้อง
จำเป็นแซมเปิลจะค้ำให้พี่น้องเบิ่ง มาเด้อกินข้าวเด้อ
เห็นหงมาเนาะ
เอ็นหงอยู่เอาจำเบิ่งก่อนนะ เอ้ยจำเบิ่งพ่อยี่กุ้งปลาทูเข้มเจ้าเลย โอ้ เอาตั้งแต่โอ้พอแล้ว
อืม
โอ้แซ่บขนาดสุดยอดปลาทูเข้ม กินกับต้มหน่อไม้
เริ่ม
เอา ขออนุญาตกินข้าวเด้อพี่น้องเด้อนะครับผู้ใดได้เบิ่งคลิปนี้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe ให้น้ำแน่นะครับ ขอบพระคุณหลายๆพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องเดี๋ยวสิหาแนวดีๆมาเบิ่งช่วงนี้พ้อกันใหม่ๆก็เลย ปุ่นเอ้ยอวดหน่อไม้ต้มหน่อไม้
เริ่ม
เสริมหน่อไม้ จ้ำปลาทูเค็มอ้าวขอบพระคุณหลายๆครับ